ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาพบกับรถใหม่จากค่าย Mitsubishi อีกแล้วครับซึ่งวันนี้ทาง Mitsubishi ได้จัดรถ รุ่นใหม่ๆที่จะปล่อยออกสู่ตลาดมาให้ ได้ลองขับกันครับไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาครับก็จะเป็นตัวแคปธรรมดาแล้วก็จะมีตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ ทั้งตัวแคป แล้วก็ตัวสี่ประตูครับ รวมไปถึงตัวยกสูง ที่ทาง Mitsubishi นำมาให้ขับกันในครั้งนี้ครับซึ่ง รุ่นแรกที่เรามาพูดคุยกันเนี่ยก็จะเป็นในตัวของ ตัวแคปธรรมดาครับซึ่งรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่ขายดี ในตลาดเมืองไทยครับแต่ละรุ่นมีจุดเด่นมีอะไรที่น่าสนใจเรามาดูกันครับ ก็สำหรับในตัว Mitsubishi Triton ที่เป็นตัวธรรมดาก็คือจะเป็นตัวแคปแล้วก็ ตัว ช่วงล่างปกติก็ถือว่าเป็นรุ่น standard ของค่าย Mitsubishi ครับในรถรุ่นนี้ก็จะ มีหน้าตาก็เหมือนเหมือนกับตัวรุ่นอื่นๆครับ ก็ในส่วนของตัวพื้นที่ของกระบะ ในรถรุ่นนี้ก็สามารถที่จะวางตะกร้าได้แปดใบสบายๆครับเพราะว่าการ จัดวางของตัว พื้นกระบะ ก็จะทำให้เรียบแล้วก็เน้นพื้นที่การใช้สอยครับ เวลาที่เรา ในรถรุ่นนี้ยังมีตัวกล้อง มองหลังหรือว่ากล้องส่องท้ายมาให้ด้วยครับ กับก็พื้นที่ กระบะเนี่ยค่อนข้างเยอะครับแม้ว่าจะเป็นตัวแคปก็จริงครับแต่ว่าในส่วนของตัว ช่องว่างระหว่างตัวซุ้มล้อกับของ ตัว ขอบกระบะด้านในเนี่ยก็ยังห่างกันอยู่ครับแล้วก็ในรถรุ่นนี้จะใช้จุดยึดที่อยู่ตรงต่ำลงมาครับตัวนี้จะได้ความแข็งแรงครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจุดยึดทางด้านหลังเนี่ย ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำครับเพราะว่าสามารถที่จะมัดได้แน่นกว่าจุดยึดที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆครับ กับสำหรับในส่วนของตัวแคปของ Mitsubishi Triton ครับมือเปิดเขาจะอยู่ทางด้านในครับอาจจะต้องล้วงนิดหนึ่งครับไม่ได้อยู่ตรงขอบเหมือนรถบางรุ่นครับแล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่ของห้องแคปเนี่ยถือว่าเป็น ตัว รถที่ให้ความความกว้างของตัว พื้นที่ในจุดนี้เยอะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ย จะ ใช้เป็นรถ โดยสารด้วยครับก็คือไม่ได้แค่เน้นการบรรทุกอย่างเดียวจะเน้นในเรื่องของการโดยสารด้วยเพราะนั้น พื้นที่แคปส่วนนี้เนี่ยถ้ากว้าง เวลาขึ้นไปนั่งมันจะไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนกับพวกแคบแคบๆครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนั่งในรถรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาครับตัวนี้ก็ตามสถานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว จอก็จะเป็นจอสิบนิ้วครับพวงมาลัยจะเป็น พวงมาลัยหุ้มด้วยไวนิลครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวจอ ก็จะ ใช้งานง่ายทั่วๆไปครับ ใน Mitsubishi Triton ใหม่ครับความโดดเด่นก็จะอยู่ที่เครื่องยนต์ครับตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ สี่ เอ็น สิบหก ครับแทนที่จะเป็น สี่ เอ็น เอ่อ สี่ ดี ห้าสิบหก เหมือนตัวเก่าครับตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้มีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะครับจาก สี่ ดี ห้าสิบหก ครับซึ่ง การปรับปรุงเครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทอร์โบ ที่เป็นเทอร์โบ แปรผันควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วครับไม่ได้ควบคุมด้วย solenoid เหมือนตัวเก่า แล้วก็ตัวการใช้มอเตอร์มาควบคุมตัว วี จี Turbo เนี่ยทำให้ตัว torque หรือว่าแรงบิดเนี่ยมีค่าสูงขึ้นครับแล้วก็จะเป็นแรงบิดที่เป็นแบบ flat torque ครับโดยกำลังจะเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบหก แรงม้ามาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับก็เป็น กำลังที่ สูงขึ้นค่อนข้างเยอะครับ เป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยนหัวฉีดจาก สี่จุดห้า จากเดิม สี่จุดศูนย์ มาเป็น สี่จุดห้า ครับซึ่งแรงดันจะอยู่ที่ สองพัน บาร์ครับตัวหัวฉีดจะให้การฉีดจ่ายได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ ซึ่งเทอร์โบที่วางอยู่ในตัวรถรุ่นนี้ครับก็จะมีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวควบคุมครับแล้วก็การจัดวางตัวเทอร์โบเนี่ย จะ ไม่ไม่ ยากต่อการ service ครับแล้วก็จะมีแผ่นป้องกันความร้อนมาให้ด้วยครับตัวนี้ กับตัว กำลังสูงสุดที่มีมาในตัว สี่ ดี สิบหก ครับก็คือ หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน รอบต่อนาทีครับในรถรุ่นนี้ก็จะมีการระบายน้ำมันเครื่อง ควบคุมด้วยไฟฟ้าครับตัวนี้จะ ส่งผลดีเวลาที่เราลดรอบลงมาเนี่ยตัวแรงดัน ตัว แรงดันน้ำมันเครื่องก็จะถูกลดลงมาครับเพื่อไม่ให้กินกำลังของตัวเครื่องยนต์ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว รถรุ่นนี้ก็จะมีทั้งตัวหัวฉีดใหม่แล้วก็ตัวเสื้อสูบที่เป็นอลูมิเนียมครับในส่วนตัวควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะเป็นอัลกอริทึมครับซึ่งจะ ควบคุมแบบเรียลไทม์ซึ่งจะให้ในเรื่องของความแม่นยำ สูงขึ้นครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกำลังที่ได้ก็ จะ ดีขึ้นครับ ซึ่งในรถรุ่นนี้การระบาย แรงดันของน้ำมันเครื่องเนี่ยจะใช้วาล์วแปรผันเป็นตัวควบคุมครับซึ่งทำงานตามรอบเครื่องยนต์ครับสามารถที่จะระบายแรงแรงดันเพื่อลดพละกำลังของเครื่องยนต์ลงมาครับตัวนี้ก็ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องทำงานแบบ ใช้กำลังมากแล้วก็เกิดความหนืด จากแรงดันน้ำมันเครื่องที่มีเยอะๆครับ ครับ เรามาดูกันในรุ่น Athlete ครับซึ่งเป็นตัวท็อปของ Mitsubishi Triton ครับ ก็ งานนี้มีมาแค่โชว์ครับไม่ได้มีมาให้ขับครับแต่ว่าตัว Athlete เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ให้ของมาค่อนข้างเยอะครับถ้าเทียบกับรุ่น อื่นๆครับ ก็ตัว ภายในครับเบาะนั่ง ครับก็เป็นตัวข้างในก็จะเป็น ตัวคล้ายๆพวกสักหลาดหรือว่าเป็นหนังช้างวัวครับแต่ว่าก็ ตัวนี้ก็จะเล่นแบบสีทูโทนครับ ตัวเบาะนั่งก็ในส่วนของตัวพื้น ก็จะมีการ เย็บ เล่นลวดลายครับแล้วก็ในส่วนของความหรูหราตัวนี้ก็ถือว่า ได้มาเยอะครับคล้ายๆกับพวกรถ เอส ยู วี ครับ ตัวระบบส่งกำลังก็จะเป็นเกียร์ออโต้ครับแล้วก็จะที่สำคัญก็คือในเรื่องของ อ่าตัว ที่เป็น ระบบขับเคลื่อนครับตัวนี้สามารถที่จะเลือกได้เจ็ดรูปแบบครับตัวนี้ก็ ปรับให้เหมาะกับความต้องการของสภาพพื้นผิวถนนได้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหลังครับก็ตัวนี้เบาะนั่ง ครับก็จะมาในสไตล์เดียวกับพวกรถเก๋งหรือว่ารถ เอส ยู วี ครับ มีตัว ที่วางแขนที่พับเก็บซ่อนไว้ด้วยครับ ในรถรุ่นนี้ไม่มีตัวช่องแอร์หลังมาให้ครับแต่ว่าจะมีตัวปรับทิศทางลม ที่สะท้อนมาจากตัว แอร์จากข้างหน้าครับ ตัวนี้มีครีบปรับทิศทางให้โดนผู้โดยสารด้านหลังได้ครับ แต่ว่าถ้าถามว่า ความเย็นเนี่ยยังไงก็สู้ตัวช่องแอร์หลังที่อยู่ตรงคอนโซลต่างเบาะไม่ได้ครับ ในเรื่องของขุมกำลังครับ เครื่องยนต์ที่วางอยู่ในตัว Athlete แม้ว่าจะเป็น สี่ เอ็น สิบหก เหมือนกันครับ แต่ว่าจะปรับในเรื่องของพละกำลังให้มีมากขึ้นครับ ซึ่ง ในรถรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เทอร์โบสอง stage ครับ ก็คือเป็นเทอร์โบสองใบครับ ก็จะปรับในส่วนของตัวการทำงานก็คือถ้าเป็นรอบต่ำ ก็จะได้เทอร์โบใบเล็กลูก ตัวรอบสูงๆก็จะเป็นพวก เทอร์โบใบใหญ่ครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรพวกนี้ที่ติดตั้งมาครับ กำลังของตัว Athlete ครับจะมีให้ถึง สองร้อยสี่ แรงม้าครับ ก็เป็นกำลังที่มีมาให้ค่อนข้างเยอะครับ เรามาดูในรุ่น cab ที่เป็น ตัว ขับสองยกสูงกันบ้างครับ ตัวนี้ ในส่วนของภายในก็จะปรับในส่วนของหัวเกียร์เนี่ย ก็จะได้มีพวกอลูมิเนียมเสริมเข้ามาครับ แล้วก็ตัวไอตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ที่ มีมาให้ครับ แล้วก็ในรถรุ่นนี้ครับก็ได้ความหรูหราเพิ่มมากขึ้นครับ เบาะนั่งก็ ตรงกลางก็จะเป็น หนังแท้ครับ แต่ว่าตรงด้านข้างหรือว่าตรงด้านบนเนี่ยก็ยังเป็นตัวไวนิลเหมือนเดิมครับ ภาพรวมความหรูหราได้มากขึ้นครับ ส่วนตัวพวกแผงคอนโซลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปก็จะมีตะเข็บเพิ่มเข้ามาครับ ในส่วนของตัวล้อในรถรุ่นนี้ครับก็จะได้ ในส่วนของตัวล้อแม็กครับที่ใส่ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ขับสองยกสูงครับ คนที่ไม่ชอบลุยแต่อยากได้เท่ก็ต้องเลือกรุ่นนี้ครับ สำหรับใครที่ อยากได้รถในสไตล์รถลุย แต่ว่าใช้งานในเมืองหรือว่าใช้งานบนไฮเวย์เป็นหลักก็คงหนีไม่พ้นในรุ่นตัว ขับสองยกสูงครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่น cab ครับ จะได้ในเรื่องของ อุปกรณ์ option ที่ดีกว่าในตัว เตี้ยครับ แล้วก็ มาดตัวนี้ก็จะดูลงตัวหรือว่าสวยงามมากกว่าครับ ก็เป็นรถที่จะให้กำลังดีครับ เครื่องยนต์ที่ปรับปรุงมานี่ก็ทำให้ไททันรุ่นนี้ขับได้สนุกขึ้นครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองบ้างก็ได้ในเรื่องของความทนทานของตัวระบบส่งกำลังที่ดูแลรักษาน้อยกว่าเกียร์ออโต้ครับ ครับเรามาดูในรุ่นแคปที่เป็น ตัว ขับสองยกสูงกันบ้างครับตัวนี้ ในส่วนของภายในก็จะปรับในส่วนของหัวเกียร์เนี่ย ก็จะได้มีพวกอลูมิเนียมเสริมเข้ามาครับแล้วก็ตัวไอตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ที่ มีมาให้ครับแล้วก็ในรถรุ่นนี้ครับก็ได้ความหรูหราเพิ่มมากขึ้นครับเบาะนั่งก็ ตรงกลางก็จะเป็น หนังแท้ครับแต่ว่าตรงด้านข้างหรือว่าตรงด้านบนเนี่ยก็ยังเป็นตัวไวนิลเหมือนเดิมครับ ภาพรวมความหรูหราได้มากขึ้นครับ ส่วนตัวพวกแผงคอนโซลครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปก็จะมีตะเข็บเพิ่มเข้ามาครับ ในส่วนของตัวล้อในรถรุ่นนี้ครับก็จะได้ ในส่วนของตัวล้อแม็กครับที่ใส่ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับตัวนี้ก็เป็นตัว ขับสองยกสูงครับคนที่ไม่ชอบลุยแต่อยากได้เท่ก็ต้องเลือกรุ่นนี้ครับ ครับก็มาในส่วนของตัวท็อปของ ในตัวธรรมดาครับก็คือจะเป็น ตัวสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อครับในรถรุ่นนี้ก็จะได้ในส่วนของเกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติครับแล้วก็จะได้ในเรื่องของตัว ปุ่มเลือกการขับเคลื่อนครับทั้งตัวสองล้อสี่ล้อรวมไปถึง การปรับเปลี่ยนตัวการขับเคลื่อนเจ็ดรูปแบบครับซึ่งรุ่นนี้ จะได้ในเรื่องของความหรูหราที่ อยู่ในระดับหนึ่งครับตัวเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะ สีดำแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวครับก็ตัว กำลังในเกียร์ออโต้ขับสบายครับแล้วก็กำลังมีมาให้อย่างต่อเนื่องครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีการปรับเปลี่ยนจาก รุ่นเดิมที่ทำให้ขับสนุกขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับตัวนี้ การใช้งานก็โอเคครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของตัว รอบต่ำๆหรือว่าช่วงออกตัวเนี่ยอาจจะรอรอบนิดหนึ่งครับแล้วก็กำลังจะมาเกือบเกือบ สองพัน เนี่ยกำลังเครื่องยนต์ก็จะมาอย่างต่อเนื่องครับได้สนุกมากขึ้นครับ ก็ในส่วนของตัว สี่ประตูครับแน่นอนครับตัวเบาะนั่งก็จะมาในสไตล์เดียวกับพวก รถตรวจการหรือว่ารถเข็นกับเบาะนั่งด้านหลังก็นั่งได้สบายๆครับ ตัว ตรง คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ครับก็จะมีทั้งตัว Type A แล้วก็ Type C มาให้ครับรวมไปถึงตัว Power เอ ซี มีมาให้ด้วยเช่นกันครับ